มาชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง มีโอกาสก็มาเนาะ ภาพบรรยากาศพี่น้องรอบรอบ รอบพระธาตุหลวง มาเด้อไปบ่เคยเห็นพี่น้อง สวยงามตาพี่น้อง <coughs> ธาตุหลวงเวียงจันทน์ มาถึงแล้วพี่น้อง
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มากราบมาไหว้
ธาตุหลวงเนาะ
เออทางนี้งามเลยเนาะทางนี้ ถ่ายรูปทางนี้จะครับ อ่าถ่ายไว้ ใจเฮานำนี่ติอยากถือบิถ่ายวิดีโอมันก็จับไปแล้วแหละเฮาสิย่างสิถ่ายนะ
เอา
ถ่ายเฮาไปเรื่อย
ไปกะท้ายเอา โอ้เจ้าบ่ได้มาแต่เฮิงแล้วบ่กัน
บ่ได้มาแต่โดนเลยนี่
อ๋อจักปีแล้ว
มา สี่ห้าปีแล้วยังบ่ได้มาธาตุหลวง
สี่ห้าปีบ่อ๋อ
เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
ตั้งแต่สมัยโควิดเลยเนาะ
แม่นๆๆ
อืม รู้สึกแบบจั่งใดแหน่บ่ได้มาเฮิง
ก็ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ งามกว่าเก่า
อ๋องามกว่าเก่า
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เออเบิ่งเนาะ
ท่านผู้ชมเบิ่ง ของฝากมาต้อนครับ คนกราบไหว้กันหลาย
อ่าบัดนี้เราสิไปไสอีก
อยู่เลยย่างหาซื้อดอกไม้เลย
ซื้อดอกไม้บ่
เออซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้ ซื้อใช้ดอกไม้
ซื้อดอกไม้ใช่
นี่
ซื้อแล้วบ่ ซื้อแล้วดอกไม้น่ะ เออ
ไปไปหาซื้อดอกไม้ไป
เออซื้อดอกไม้เนาะบัดนี้เราสิไปซื้อดอกไม้
เอาก็ย่างอ้อมไปทางพุ่นก่อนเลาะทางเลาะ
บ่เขาเขาอ้อมทางนี้เดะทางซ้ายเดะเขาอ้อม ซื้อดอกไม้ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ นี่บ่ห้าพันกีบ
บ่มีบ่ได้มีแต่ซาวบาท
เจ้าว่าเอามาเลย
ซาวบาทได้สิบ เออหั้นเด้น่ะโอ้ซื้อให้แหน่ ข้อยบ่มีใบอันนี้ โอ้ฝรั่งนะพี่น้องก็มีมีฝรั่งส่วนหลายก็สิเป็นฝรั่ง
มาซื้อมามากับว่าจ้อย
อ่าเฮามันเฮามาซื้อดอกไม้เนาะอันเท่าใดพ่อใหญ่
หึ
ดอกไม้อันเท่าใด
แล้วแต่ศรัทธาจับเอาเองโลดเงิน
อันนี้เราเอากับอันนี้บ่พ่อใหญ่เทียนก็เอาบ่
บ่บ่
บ่หรือว่าเราเอาแต่ดอกไม้บ่พ่อใหญ่
เอ้ยนี่เอาแต่
อันนี้เอาอยู่บ่
เทียนสองถูกสาม
อ๋อเทียนสองธูปสามเด้อ
เอา
มามา
เอาอันเดียวที่
อันเดียวหั้นละเอาตัวใดก็ได้อันนั้นก็ได้เอาหยังดอกเดี๋ยวอ้ายไปเอาเทียนสองธูปสาม
เอาก่อนเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาเบิ่งเบิ่ง
เอาบ่าวกันเพิ่นมาทำบุญเนาะคนละสองพันกีบ
เอาสองอย่าง
เอาเอาธูปสามอัน
เออ
โอ้ธูปคือบ่เปลี่ยนจักเทื่อแต่เก่าๆ
เออ ถูกสองอันละวะ
ธูปสาม
ไปบอกสามสามบ่
เทียนธูปสามบ่ธูปสามเลยเนาะพ่อใหญ่
เทียนอันนึง
เทียนสองให้เทียนคู่แล้ว
เอานะค่อยจะเอาอันเดียว
เอาก็ถามพ่อใหญ่แล้วบอก
สองบ่เทียน
สองอัน
เออเทียนสอง
อันหนึ่งก็ได้แล้วแต่
เขาย่างไปทางพี่
ย่างก่อน
บ่เขาย่างพี่
ย่างอะไรให้เธอก็
เออย่างสิเอ้าเจ้าก็ถือได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าข้อยก็สิถือของข้อยข้อยก็สิถือของข้อยต่างคนแล้ว
ใช้กระเบน
กล้องหน้าใช้น่ะเด้น่ะกล้องเพ้อเว้ออยู่
มันก็บ่มา
โอ้ตายก่อนออกก่อนเด้อถ่ายถึงบ่ดอกข้อยว่า